ทำไมประเทศเล็กๆอย่าง singapore ถึงมี เอฟ สามสิบห้า ได้เร็วนะทำไมต้องมาฝึกบินประเทศไทยถามว่าคุณได้อะไรได้ไอ เอฟ สิบหก สับปะรังเคโกโรโกโสเก่าก็เก่าแล้วคุณแลกอะไรอธิปไตยบนน่านฟ้าประเทศไทยหรือยังไงลองใช้ตรรกะง่ายๆคิดท่านแม่ทัพอากาศ ท่านผู้ชมครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้พูดเรื่องการที่ประเทศไทยกองทัพอากาศหรือรัฐบาลให้กองทัพ singapore มาเช่าฐานทัพอากาศเพื่อจะฝึกบินเครื่องบิน เอฟ สิบหก และ เอฟ สามสิบห้า ที่มาที่ไปเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วฮะรัฐบาลครม.ให้กองทัพอากาศ singapore ฝึกบินในประเทศไทยขอใช้วิธีฝึกบินที่กาญจนบุรีพื้นที่ฝึกอยู่บริเวณชายแดนไทยพม่าท่านผู้ชมรู้ไหมเขาไปฝึกบินบริเวณไทยชายแดนไทยพม่าซึ่งเป็นเขตยึดครองของกองทัพกะเหรี่ยงอิสระบริเวณนั้นเรียกว่าบ้านกะเหรี่ยงโตถะบ้านหนองศรีมงคลบ้านห้วยน้ำขาวอยู่ในเขตอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีอาวุธกระสุนที่ใช้ในการฝึกส่งมาจาก singapore ในปีหนึ่งปีหนึ่งมีการฝึกสามรุ่นรุ่นหนึ่งใช้เวลาสองเดือนหรือบางปีมีถึงสี่รุ่นนอกจากนั้นแล้วกองทัพอากาศ singapore ยังขอใช้พื้นที่ฝึกที่กองบินหนึ่งจอจังหวัดนครราชสีมาเป็นประจำทุกปีทำสัญญาปีต่อปีนอกจากนั้นแล้วกองทัพอากาศ singapore ก็ยังปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ขอใช้กองบินสองโคกกระเทียมเป็นที่ฝึกบินเฮลิคอปเตอร์ปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในสมัยที่ทักษิณชินวัตรเป็นนายกได้ให้รัฐบาล singapore เช่าสนามบินกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานี <coughs> เป็นระยะเวลา สิบห้า ปีเป็นฐานฝึกบินเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก แบบ เอ บี ซี ดี จะทบทวนสัญญาทุกๆห้าปีผมมีข้อคิดอย่างนี้แล้วผมจะฝากไปถึงกองทัพอากาศด้วยเท่าที่ผมรู้เนี่ยกองทัพ singapore หรือประเทศ singapore เนี่ยได้มอบค่าตอบแทนในการเช่าสถานที่ด้วยการยกฝูงบิน เอฟ สิบหก เก่าๆเอามาให้กองทัพอากาศเอามาใช้ผมอยากจะถามผู้ใหญ่ในกองทัพอากาศแล้วถามรัฐบาลไทยว่าพวกคุณสติปัญญาต่ำต้อยถึงขนาดนั้นเหรอที่เที่ยวไปยกฐานทัพให้ต่างชาติมาฝึกบินท่านผู้ชมตามผมมาไอ้ singapore ประเทศบ้าเนี่ยมันเป็นสุนัขรับใช้ของอเมริกามาตั้งนานแล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ประเทศเล็กนิดเดียวยังเล็กกว่าเขตพระนครประชากรยังน้อยกว่าเขตประชากรเขตพระนครอีกทะลึ่งมี เอฟ สิบหก แล้วก็ เอฟ สามสิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ใหม่ที่สุดในโลกทำไมประเทศ singapore เนี่ยต้องมี เอฟ สามสิบห้า เป็นฝูงๆหรือว่าเป็นนอมินีให้อเมริกาในการมาเช็คและไม่ได้ใช้แค่ฐานบินที่เดียวนะประเดี๋ยวก็ไปขอใช้โคราชประเดี๋ยวก็ขอใช้อุดรลำพองโน่นนี่นั่นนี่เรากำลังยกอธิปไตยทางอากาศให้กับ singapore ได้ไงคุณอย่ามาแก้ตัวกองทัพอากาศว่าเฮ้ยเวลามันบินมันต้องเอาแผนการบินมาให้โอเคการฝึกบินเอาแผนการบินมาให้แต่ถ้าเวลามีเรื่องคุณจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ เอฟ สามสิบห้า นั้นเป็น เอฟ สามสิบห้า ที่ไม่มีปัญหาอะไรกับประเทศเพื่อนบ้านเผลอๆเวลามีเรื่องกันรบกันแล้วใครเขาจะไปสนใจแผนการบินของคุณถามว่าคุณได้อะไร ได้ไอ เอฟ สิบหก สับปะรังเคโกโรโกโสเก่าก็เก่าแล้วคุณแลกอะไรอธิปไตยบนน่านฟ้าประเทศไทยหรือยังไง singapore มาอยู่ติดมาเลเซียทำไมมันไม่ขออนุญาตมาเลเซียฝึกบินล่ะทำไมเสือกมาฝึกบินที่เมืองไทยคุณกำลังเป็นเอเย่นเป็นนายหน้าให้ประเทศมหาอำนาจใช้นอมินีเช่น singapore แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่า เอฟ สามสิบห้า ที่มันบินอยู่เนี่ยมันไม่มีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ที่จะสืบราชการลับสามารถจะยิงเลเซอร์สืบราชการลับจากทางลาวจากทางเขมรจากทางเวียดนามหรือทางจีนตอนใต้คุณก็ไม่รู้ผมว่ากองทัพอากาศต้องทบทวนเรื่องนี้เสียใหม่ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้เลยงานนี้ตรรกะอะไรที่คุณอ้างในการให้มันฝึกบินเนี่ยผมรับไม่ได้และผมไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกคนรับถ้ามึงไม่มาฝึกบินกูตายไหมไม่ตายก็ไปฝึกบินมาเลเซียสิแล้วประเทศที่อยู่ในท่านผู้ชมครับประเทศที่อยู่ใน singapore จะไปรบกับใครถ้าฝึกบินก็ฝึกบินใน singapore ได้ก็บินออกทะเลสิก็ไม่เสียหายอะไรไม่ใช่เหรอทำไมต้องมาฝึกบินประเทศไทยนี่แสดงว่ามันรู้ขี้รู้ไส้ของกำลังทหารหน่วยที่ตั้งทหารในประเทศไทยทุกจุดแล้วจากการที่มันเข้ามาฝึกบินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กี่ปีแล้วที่มันทำมาแบบนี้คุณได้อะไรจากมันบ้าง singapore คุณไม่เคยได้อะไรจากมันเลยและ singapore คือนายหน้าของอเมริกาในการที่รุกเข้ามาในพื้นภูมิภาคนี้แล้วคุณรู้ไหมการที่คุณให้ singapore มาฝึกบินตรงนี้เนี่ยก่อให้เกิดสนามบินฐานทัพอากาศเขาล้อมเมืองไทยไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะพูดให้ฟังว่าเขาล้อมยังไงไอ้บ้า singapore มาฝึกบินนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหตุผลสำคัญที่เขาต้องมาตั้งฐานทัพทางลาวทางพม่าทางกัมพูชาเพื่อมาล้อมประเทศไทยผมอับอายขายหน้าแทนกองทัพอากาศขายหน้าคุณทำเรื่องแบบนี้คุณน่าที่จะบอกว่าเราไม่ต่อสัญญาอีกแล้วลองใช้ตรรกะง่ายๆคิดท่านแม่ทัพอากาศ เอฟ สามสิบห้า ที่ท่านกำลังจะเจรจาซื้อเนี่ย singapore มันมีมาพักหนึ่งละทำไมประเทศเล็กๆอย่าง singapore ถึงมี เอฟ สามสิบห้า ได้เร็วนะที่มันมีได้เร็วเพราะว่ามันเป็นนอมินีของอเมริกาแล้วถ้าสงครามเกิดขึ้นถ้ามีการรบกันจริงๆจากกาญจนบุรีเนี่ยเข้าไปในพม่าเนี่ยประเดี๋ยวเดียวเองมันติดชายแดนพม่าเลยถ้ามีการที่จะต้องถล่มพม่ากันมันคุ้มเหรอที่ท่านให้เพื่อแลกกับไอ เอฟ สิบหก สับปะรังเคงของฝูงนั้นและสภาพ เอฟ สิบหก ที่มันให้มาวันนี้เป็นยังไงบ้างนี่เป็นการบ้านที่ผมฝากกองทัพอากาศไปคิดผมอยากให้ท่านมีศักดิ์ศรีซะหน่อยได้ไหมท่านเข้าใจคำว่าศักดิ์ศรีไหมศักดิ์ศรีเอาไว้รออาทิตย์หน้าผมจะพูดเรื่องนี้และพูดเรื่องสงครามโลกครั้งที่สามกำลังจะมีโอกาสขึ้นเกิดขึ้นหรือไม่มีกี่จุดบ้างที่จะเป็นตัวจุดชนวนสงครามโลก